สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับก่อนบ้านดงหมากไฟครับ ครับพี่น้องก็ได้ยินข่าวว่าเห็ดมันเกิดเนาะครับเนาะก็เลยแวะมาครับบ่ได้แวะมาแล้วก็มาส่องเบิ่งเลยล่ะมันสิเกิดบ่ก็ตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วเนาะครับเนาะก็มาพ้อแล้วครับพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อย
อืม
<laughs> เกิดกำลังเกิดหลายอยู่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ โอ้เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง
อืม เอาใช่ไหม
เอาใส่ถุงพลาสติกก็เดี๋ยวถุงพลาสติกมาอยู่ เกิดหลายเด้อพี่น้องเป็นหมู่อยู่ เอาขาออกได้ด้วยก่อน ไปมกไปมก วันนี้วันที่เท่าไหร่นะพี่ก่อน
นี่เหรอ30ป่ะ
วันที่30วันศุกร์ เดือน
เมษา
อะไรเดือนเมษายน 2564นะครับเนาะนี่ มาเก็บเห็ดครั้งแรกของปีครับ หลังจากที่ว่ามาส่องเบิ่งมือลงมามาส่องเบิ่งเทียสองเทียแล้วมันบ่เกิดเนาะ อันตอนนี้นี่ตอนนี้เห็นแล้วพี่น้องเกิดแล้ว ถ้าเห็ดอย่างอื่นมาท่านเห็นเลยครับย่างเข้ามานี่พอเห็ดปวกไก่หน่อยกัน
ข้างไหนด้วย
ฮะ
โอ้นี่เต็มเลยเนี่ยนู่นนู่น
หลายจุ่มอยู่ นั่นละได้ไปมกอยู่ดอกไอ้ก้อนมื้อนี้บ่เสียเที่ยวดอก
ไม่แห้วไม่แห้ว
บ่เหี่ยวบ่เหี่ยวได้ไปมกอยู่ เลือกเอาดอกไอ้นี่มันเหมือนกัน ดอกน้อยแห้งก็บ่ต้องเอาเด้อ พี่น้อง โอ้ย น่าจะพอเห็ดปวกไก่ใหญ่นำหน่อยก่อน
อืม
<laughs> เห็ดปวกไก่ใหญ่ ไก่น้อยก่อนบ่เสียเที่ยวไปหมก นี่ก่อนจุ่มหนึ่ง พุ่น
มันเป็น
จุ่มนี้จุ่มใหญ่อยู่ พุ่นน่ะ
ปลวก น่าจะปลวกนะ
มันก็เห็ดปวกแต่ว่ามันเป็นเห็ดปวกไก่น้อยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เป็นปลวก
งามครับ เห็ดละโงกบ่ทันออกบ่ เอ้าบ่ทันได้ย่างเข้ามาไกลปานใดเนาะย่างเข้ามาแป๊บเดียวก็พ้อ
ว่าเสียงฝน ใช่ปะ
เสียงฝน ฝนกำลังรินครับพี่น้อง ได้ยินไหม
ลมผ่าน
ลมอะไรเสียงฝน
ลม
นี่ก่อนจุ่มหนึ่ง พุ่นต้นหน้าพุ่น
ลม ต้องแปลกใบไม้
เออเต็มเลย ใส่ใบไม้พี่น้อง พุ่นกำลังขึ้นดอกตูมๆกำลังงามเลย อะไร ไหน เห็ดกินไม่ได้แบบนี้ อันนี้แม่นเห็ดอีหยังนี่ครับพี่น้อง มันกินได้บ่น้อครับนี่เนาะ ผมบ่เคยเอามากินเนาะ นี่
เฮ็ดอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน สวยเนาะ เหมือนรังผึ้งเลย แต่เราไม่เคยกิน ไม่รู้กินได้หรือเปล่า งามดีพี่น้อง แต่ว่าผมบ่เคยกินผมก็บ่เอาดอกเนาะ บ่ฮู้ว่ามันกินได้บ่ แต่ว่ามันงามดี
รู้สึกว่า
ฮะ
ดอกไม้เริ่มเป็นภาพเริ่ม
อะไรนะ
ไม่ว่า
ไหนอะ <laughs> ไอ้ก้อนนึกว่ามันเห็ดพี่น้อง ขาวเต็มเลยคน ดอกไม้เด้อครับนั่น ว่ามันเห็ดดอกไม้ เห็ดดินก็บ่ทันออกเด้อครับพี่น้องบ่ทันเห็นครับ เห็ดดินเห็ดเขาไข่บ่ทันเห็น ก็เห็นมีเห็ดหูหนูเนี่ย ที่นี่ที่ไหนนี่พี่ก่อน อย่าบอกนะว่าหลงทางอีกแล้ว พี่ก่อน เราเดินวนเป็นวงกลมหรือเปล่า อ้าว ก็มาทะลุหนีได้ เราเดินวนเป็นวงกลมหรือเปล่า ทำไมมันมาทะลุตรงนี้อ่ะ <laughs> เอาแล้วหลงป่าแล้ว
ต้น
อย่าบอกนะว่าเราเดินเป็นวงกลม แม่นอีหลีพี่น้อง ย่างเป็นวงกลมทะลุถนนคือเก่าปะนะ เห็ดมันก็บ่ค่อยออกพี่น้องนี่ เห็ดมันกำลังขึ้นแนวตะวันว่าแม่นเห็ดกินได้ดอก เห็ดพิษเห็ดหยังมันกำลังเริ่มขึ้นครับ ตอนนี้ก็หลงป่าหาทางออกอยู่พี่น้อง <laughs> แฮ่งย่างแฮ่งเข้าไปลึก แล้วก็ได้ยินเสียงเขาเจ้าฮ้องเอิ้นกันอยู่ดอกครับ มีคนมาหาเห็ดนำอยู่ผมว่านี่ ได้ยินไหมพี่กัน
ได้ยินไหม
เออ เสียงเขาเจ้าฮ้องเอิ้นกัน
ทางไหน
ข้างในนู่นแหละ เดินไปนู่นแหละ พี่น้องมาเบิ่งเห็ดพี่น้อง ไอ้กอนแล้วพอดอกหนึ่งเห็ดอีหยังบุเบิ่งกัน โอ้ยมันกินได้เลยพี่กอน
เรียบร้อยแล้ว
ร่วงโรยไปละดู
อืม เห็นได้
โอ้ยดู นี่แม่ แต่มันยังแข็งๆอยู่เด้พี่กอน
โอ้
เห็ดน้ำหมากครับแสดงว่ามันเริ่มเกิดแล้วเด้นี่แต่ว่ามันเกิดห่างๆ มันกินไม่ได้หรอกเพราะเราเอาไปล้างแล้วมันก็จะเละ
อืม
นี่ขามันแห้งแต่ว่าดอกมันใช้ได้อยู่นะเอาไปก่อนก็ได้ไปก่อนเผื่อมันได้เติมกันอ่ะเผื่อได้เติม
เติมเท่าไหร่
<laughs> เติมคือ เผื่อได้ไปใส่กับดอกอื่นเอาขาเก่าๆ <laughs> เผื่อได้ไปใส่แล้ว
ถ้าเจอนะ
เผื่อได้ไปสมทบกันกับอันอื่นเผื่อได้ไปเติมเผื่อได้ไปใส่แล้วว่าสั่น หาทางออกไปนำหาเห็ดยางไปนำทางเลยพี่น้อง ทุลักทุเลอีหลีครับมันแต่อยากหัว พี่น้องอีหยังนี่พี่น้อง เห็ดอีหยังนี่มันเห็ดวะนี่ เอาก็เป็นตะยานแท้ มันคืออะไรเนี่ย ก่อน
ไม่รู้
เห็ดอีหยังนี่เห็ดพิษ บ่เคยกิน นี่ไหม
เดี๋ยวมันไปสู้แค่ รอบไป
มันคือเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอีหยังนี่มันเป็นวุ่นๆ บ่เคยกิน <laughs> นึกว่าแต่เห็ดเผิงพี่น้อง ดีใจเบิดที่เดียว เห็ดอีหยังบุสองดอก บ่เคยกินกับบ่เอามันเด้พี่น้องเด้อ นี่แหละฮะเคยเห็นดอกแรกครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้องเห็ดอีหยังบุ เห็ดอีหยังเนาะ เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอีหยังไหนก่อน เห็ดผิด เห็ดผิดกำลังขึ้นพี่น้อง จับยันยางดี พอเห็นหยังก็แต่จับเอาโลด ดอกไม้ก็ตะโลนเต็มอยู่ว่าแม่นเห็ดเอาโลดแน่มาไกลๆขาวผุขาวพูนอยู่พี่น้อง ไปไปก่อน
ตรงไหน
ละย่างไปต้นหนาเรื่อยๆ อะไรพี่ก่อน
เติมเลือดที่บวกเลย
อะไร
ใบไม้แห้ง
<laughs> ไม่หยัง <laughs> เนี่ยมันไกลๆว่ามันเห็ดพะนะ เห็ดตายเบี้ยอีกแล้วพี่น้อง เห็ดตายเบี้ยขึ้นก็แสดงว่ามันกำลังสิเริ่มขึ้นครับ รอมันขึ้นหลายๆก็เป็นตะเก็บมวน ไปไหนนั่น
มันเป็นเห็ดไหมพี่
ไหน
เออ
ใบไม้ดอกเนี่ยเอ้ยใบไม้ใบเนี่ย มันเป็นเห็ดพะนะวะ ไป พี่น้อง
เห็ด
กินบ่ได้แต่ว่างามครับสวย
อันนี้
นี่ เลี้ยวไปทางซ้ายจะออกถนน
อืม
ได้ยินเสียงคนมาเขาเจ้าได้กันมาน้อเนาะ คนพี่น้อง ดอกไม้ขาวผุขาวโพลนเลย
ก็เป็นเห็ด
ถ้าเป็นเห็ดเนี่ยโอ้หลายปานนั้น สุดยอดเลยแหล้วไอ้ก่อน มานี่ถ้าบ่ได้เห็ดก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องเด้อ ถ่ายนั่นถ่ายนี่ถ่ายเห็ดถ่ายเบียร์มาให้เบิ่งกะ มันบ่ออกเนาะเห็ดมันกำลัง เริ่มสิโผล่ ก็ออกบ่หลายพี่น้อง ย่างโจรว่านี่
ทางไหน
นั่นแหละเดินไปเลยเดี๋ยวเราดูในแผนที่ แผนที่ก็รอตัว ถ้าย่างเป็นวงกลมอยู่ ดอกอีหยังนี่ครับพี่น้อง นี่มันดอกกระเจียวหรือดอกหวานขี้ ดอกกระเจียวใช่ไหม หรือดอกหวานขี้เนาะ เบิ่งบ่ออกเลย <laughs> ดอกกระเจียวหรือดอกหวานขี้กันไม่รู้
ไม่รู้
ไปถามแม่ดูป่ะ
ทำ
มันสิว่าไปเก็บดอกหวานขี้มาหยังมันสิว่า อ่ะ อันพี่น้องมีอีกดอกหนึ่งอยู่ ผมว่าดอกกระเจียวแล้วมันเป็นหอมๆไหม มันดอกกระเจียวเปล่าบ่ มันเป็นหอมๆเด็ดมากเหมือนกัน
ตอนนี้
มันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
แต่มันหอมมากนะ หอมคือดอกกระเจียวผมว่าดอกกระเจียวคักๆน่าจะใช่แหละพี่กรณ์
ไม่ดูก่อน
นี่สองดอก ใช่ไหม
เป็นแล้ว
แมว มันมาสิบ่เหี่ยวสุดท้ายก็ เหี่ยวครับพี่น้องได้เห็ดไอ้ปวกไก่น้อยนะครับเนาะเห็ดปวกไก่น้อย หมู่หนึ่ง ว่าสิได้พอหมกก็บ่ได้พอหมกจ้อย
ตอนนี้
กับดอกกระเจียวป่า
สองต้น ตัวนี้
<laughs> กับเห็ดเฒ่าดอกหนึ่ง โอ้ยกะพี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับก็ขอตัวกลับบ้านครับพี่น้องไปหาตัดผมต่อครับ กะลากันไปก่อนครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิมาเบิ่งใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งคอยพ้อกันคลิปหน้าครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ